เจาะลึกระบบ Continuous Data Protection จาก Zerto ของ HPE กับการ Recovery ข้อมูลย้อนหลังได้ในระดับวินาที เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้มีข้อมูลดีๆ มาแชร์กันอีกแล้วครับ จากระบบ Data Service Cloud Console หรือว่า DSCC ของ HPE ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ตรงที่เราพูดถึงเรื่องของการปกป้องข้อมูล และการกู้คืนข้อมูล ในระบบของ DSCC เนี่ยจะมีบริการหนึ่งที่มีชื่อว่า Zerto ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจำกันได้หรือเปล่า Zerto นะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่จะออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับงานธุรกิจโดยเฉพาะ โดยหัวใจหลักก็คือ จะต้องเป็นระบบที่ทำให้ธุรกิจของคุณนั้นไม่หยุดชะงัก ซึ่ง Zerto นะฮะมีมานานแล้วตั้งแต่ปี 2009 ปัจจุบันนี้ Zerto มีลูกค้ามากกว่า 9,500 ราย และวันนี้ครับ Zerto ได้มารวมอยู่ใน Data Service Cloud Console ของ HPE แล้ว หัวใจสำคัญของ Zerto ก็คือการเป็น Continuous Data Protection ที่จัดการ 3 เรื่องนี้ได้เป็นพิเศษ เรื่องแรกก็คือ Ransomware Recovery ถ้าเป็นระบบทั่วๆไปนะครับ โดน ransomware เข้าไป การทำ Recovery ข้อมูลเนี่ยจะต้องใช้เวลานาน และจะต้องเกิดช่วง Data Loss คือช่วงที่เรายังไม่ได้ทำ Backup เอาไว้นะครับ หรืออีกกรณีนึงก็คือกรณีที่เราต้องทำ DR หรือที่เรียกว่า Disaster Recovery นะครับ เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ เช่นไฟไหม้ Data Center หรือมีความเสียหายต่อข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะมาช่วยด้วยเช่นกัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการทำ Multi Cloud Mobility การที่บริษัทนั้นใช้ระบบคลาวด์หลายชนิดร่วมกัน แล้วอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของความเข้ากันได้ของข้อมูล เรามาดูทีละเรื่องเลยครับ เรื่องของการทำสำเนาข้อมูลหรือ replication Zerto นะครับมีความสามารถในการทำสำเนาข้อมูลได้ในระดับ near synchronous replication เลย วิธีการของ Zerto ก็คือไม่ต้องติดตั้ง agent ไม่ต้องทำ snapshot VM ไม่ต้องมีฮาร์ดแวร์ที่เป็นชนิดเดียวกัน และไม่ต้องใช้ Network Bandwidth ที่สูง ก็สามารถทำ replication ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเรื่องของการ backup ถ้าเป็นระบบดั้งเดิมนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องทำการ backup กันตอนกลางคืน เพื่อที่จะไม่ให้รบกวนการทำงานของระบบใช่ไหมครับ เราก็จะได้ backup point แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น เวลามีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะต้องย้อน Recovery ข้อมูลกลับไปที่จุด Backup Point อันนั้น เช่น Backup ทุกวันตอน 2 ทุ่มถ้าเกิดอะไรขึ้นกับระบบตอน 11 โมงเช้า ก็ต้องย้อนข้อมูลกลับไปตอน 2 ทุ่ม ซึ่งมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Data Loss ครับ ในระดับ 10 ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็น Continuous Data Protection ของ Zerto นะครับ เราจะสามารถย้อนกลับไปเรียกข้อมูลได้ในระดับหลักวินาทีเลย เช่น คุณเกิดเหตุตอน 10 โมง คุณสามารถย้อนข้อมูลของคุณกลับไปตอน 9 โมง 59 นาที 55 วินาทีได้ เรียกว่าคุณจะไม่มี Data Loss เลยนะครับ ถามว่า Zerto ทำการย้อนกลับในระดับหลักวินาทีได้ยังไง Zerto ไม่ได้ใช้วิธีการ backup โดยการทำ Snapshot เหมือนระบบ backup ทั่ว ๆ ไปครับ แต่ Zerto ใช้วิธีการทำ Mirror ข้อมูล คือการเขียนข้อมูลไปพร้อมกับระบบตลอดเวลาทำให้ได้การ backup แบบตลอดเวลาเลย แถมตอนที่ทำ Recovery นะครับ Zerto ยังใช้เวลาในการทำ Recovery ที่น้อยมากๆ ไม่ต้องมีการ Copy ข้อมูลกลับมา ซึ่งจะใช้เวลานานมาก แต่สิ่งที่ Zerto ทำก็คือเหมือนกับการ Restart เครื่องครับ เรา Restart เครื่องกลับไปเวลาก่อนหน้านั้นแค่นั้นเอง ซึ่งจะทำให้รวดเร็วมากๆเลย แล้วการทำ backup แบบเขียน Mirror ข้อมูลอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้จะใช้ Storage ในการเขียนแบบ Mirror เยอะหรือเปล่า ไม่เยอะเลยครับ ใช้ Storage ไม่เยอะเลย เพราะว่า Zerto นั้นมีการแบ่งข้อมูลออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ข้อมูลส่วนแรกเรียกว่า Journal ครับ Journal เนี่ยคือข้อมูลที่เพิ่มมาใหม่ ซึ่ง Zerto จะกำหนดขึ้นมาในระยะเวลา 1 วัน ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมาตั้งแต่หลังเที่ยงคืนมาจนถึงจบวัน ตรงนี้จะเรียกว่า Journal ส่วนที่เหลือจะเป็นข้อมูลที่เรา backup แล้วเก็บไว้ระยะยาวแล้ว เราจะเรียกว่า Replica แสดงว่าในส่วนที่ต้อง Mirror ข้อมูลของ Zerto นั้นจะเป็นแค่ส่วนของ Journal แค่นั้นเอง ซึ่งเขียนข้อมูลใหม่ในวันนั้นวันเดียวเท่านั้น พอครบวันนะครับ เราก็จะเอาข้อมูลส่วนที่เป็น Journal ที่จบวันแล้ว เอาไปรวมกับ Replica ตัวเดิม แล้วเปลี่ยนเป็นข้อมูลแบบ Long Term Backup จัดเก็บไว้ได้เลย จึงทำให้ Zerto ไม่เปลือง Storage เลยครับ นอกจากนี้นะครับ Zerto ยังช่วยเรื่องของการ backup ทั้งระบบให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ในหนึ่งระบบนะครับไม่ได้มีแค่ VM เดียวนะครับ แต่จะมีหลาย ๆ VM หลาย ๆ ส่วน ซึ่งจะทำให้แต่ละ VM เนี่ยมี backup หรือสิ่งที่เรียกว่า time stamp ของ backup นะครับไม่ตรงกัน พอทำ backup มาปั๊บเนี่ยข้อมูลอาจจะใช้งานร่วมกันไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ sync กันครับ แต่สิ่งที่ Zerto ทำก็คือ Zerto ทำ Protection Group ครับ เป็นการรวมทุก VM ให้กลายเป็น time stamp เดียวกัน ข้อมูลที่ได้เนี่ยจะการันตีได้เลยว่าสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอน แล้วการทำ protection ในระดับวินาที จะมีผลต่อประสิทธิภาพของระบบไหม ตรงนี้นะครับลูกค้าที่ใช้งาน Zerto จะเป็นคนตอบครับ ยกตัวอย่างสายการบิน United Airlines เป็นหน่วยงานใหญ่เลยนะครับ ที่มีระบบการทำงานพร้อมกันถึง 4,000 VM โอ้โห เขาจะมี Data เยอะขนาดนั้นเลยนะครับ ซึ่ง Zerto สามารถทำสิ่งที่เรียกว่า RPO นะครับ Recovery Point Objective ได้ในระดับ 8 วินาทีเลย คือสามารถย้อนกลับไปทำ Recovery ข้อมูลได้ใน 8 วินาทีที่แล้ว หรือยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ บริษัทในเครือของกลุ่ม Fortune 10 Organization นะครับ นี่ก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีการเก็บข้อมูลเยอะมาก ๆ เลย ในระดับ 1,200 VM นะครับ บริษัทนี้สามารถทำ RPO ได้ 9 วินาทีเช่นกัน อีกตัวอย่างหนึ่งครับ บริษัท Jack Henry and Associates บริษัทเทคโนโลยีด้านการชำระเงินยักษ์ใหญ่จากสหรัฐอเมริกานะครับ บริษัทนี้ก็มีการเก็บข้อมูลและมีข้อมูลมากในระดับ 2,000 VM เลยทีเดียว บริษัทนี้ใช้ Zerto ทำให้มีความสามารถในการทำ RPO ได้ในระดับ 6 วินาที และหน่วยงานอุตสาหกรรมระดับ top ๆของยุโรปนะครับที่มีการจัดเก็บข้อมูลในระดับ 1,200 VM นะครับ บริษัทเหล่านี้สามารถทำ RPO ได้ในระดับ 5 วินาทีเท่านั้น ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงมาก Zerto นะครับเป็นเพียงผู้ให้บริการรายเดียวที่สามารถป้องกันความเสียหายของข้อมูลได้ในระดับนี้ ถ้าหากคุณอยากจะย้อนข้อมูลกลับไปได้ในระดับหลักวินาทีแบบนี้นะครับ มีแค่ Zerto ที่อยู่ใน Data Service Cloud Console ของ HPE เท่านั้น อีกหนึ่งอย่างนะครับที่มีแค่ Zerto เท่านั้นที่ทำได้ นั่นก็คือการทำสำเนาข้อมูลแบบข้ามแพลตฟอร์มนี่โดยส่วนใหญ่นะครับระบบที่จะต้องทำสำเนานะครับจะต้องเป็นระบบเดียวกันทั้งต้นทางและปลายทาง เช่น ต้นทางเป็น VMware ปลายทางก็ต้องเป็น VMware ถึงจะทำสำเนาข้อมูลกันได้ แต่ Zerto นะครับสามารถทำสำเนาแบบข้ามแพลตฟอร์มได้ครับ 4 แพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับสามารถสลับกันไปสลับกันมาเป็นต้นทางปลายทางที่ไม่เหมือนกันได้ เช่น จาก VMware ไปยัง Microsoft Hyper-V หรือจาก AWS EC2 มายัง Azure VM ไม่มีระบบอื่นทำแบบนี้ได้นะครับ นอกจาก Zerto ทำให้แต่ละองค์กรเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้ระบบไหนในการทำงาน เพราะความจริงในโลกของการทำงานเนี่ยบางบริษัทนะครับอาจจะเลือกใช้ระบบหนึ่งมา 2-3 ปี แล้วก็มีการเปลี่ยนระบบใหม่ หรือบางบริษัทอาจจะเลือกเก็บข้อมูลอยู่บนระบบใดระบบหนึ่งแล้ว เพื่อไม่ให้เกิดการผูกมัดข้อมูลไว้ที่เดียว ก็ไปสำรองใน Cloud Service อีกที่หนึ่งได้ ซึ่ง Zerto เนี่ยจะสามารถทำสำเนาข้อมูลแบบนี้ได้ โดยที่ระบบอื่นทำไม่ได้ครับ Use case ต่อมานะครับในเรื่องของ DR หรือว่า Disaster Recovery นะครับ Zerto นะครับสามารถทำ Test Failover หรือการสั่งย้ายระบบนะครับจาก Data Center หลักไปยัง DR Site เพื่อใช้งานชั่วคราว แล้วก็ทำ Failback sync ข้อมูลกลับมายัง Data Center เดิม ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันจะต้องใช้ขั้นตอนทำทีละขั้นตอนและใช้เวลาเยอะ แต่ Zerto นะครับเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Orchestration Tools ที่สามารถทำ Failover Plan และการทำ Failover Failback จากสิ่งที่ต้องทำทีละขั้นตอนนะครับให้กลายเป็น flow แบบอัตโนมัติ ซึ่งวิธีการแบบนี้นะครับจะทำให้การทำ Failover หรือว่า Failback ทำได้รวดเร็ว และไม่เกิดปัญหา Human Error อีกด้วย เรื่องนี้นะครับถือว่าจำเป็นมาก ๆสำหรับบริษัทที่ต้องการจะผ่านมาตรฐานเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ หรือการเก็บข้อมูลแบบ long term retention นะครับตามที่กฎหมายกำหนด Zerto ก็ทำได้นี่บทสรุปนะครับ Zerto คือส่วนของการทำ Data Protection แบบต่อเนื่องตลอดเวลา ซึ่ง Zerto นั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ใน Data Service Cloud Console ของ HPE ระบบที่คุณสามารถบริหารจัดการข้อมูลได้ดียิ่งขึ้น นอกจากการป้องกันข้อมูลในระดับวินาทีอย่าง Zerto แล้วนะครับ สิ่งที่องค์กรทุกองค์กรต้องทำก็คือการเก็บข้อมูลแบบระยะยาวนะครับ ซึ่ง HPE Data Service Cloud Console เนี่ยยังมีส่วนการทำงานอีกส่วนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นส่วนคู่กันกับ Zerto เลย สิ่งนี้เรียกว่า B&R ครับ Backup and Recovery Service ตัวนี้แหละจะทำหน้าที่เก็บข้อมูลแบบ long term ระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกองค์กรด้วยเช่นกัน ซึ่งเรื่องของ B&R Service นี้จะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับ หากท่านใดสนใจข้อมูลของ Zerto นะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อไปยังบริษัทยิบอินซอยจำกัดได้เลยนะครับ ทางบริษัทยิบอินซอยเนี่ยเขามีทีมงานที่พร้อมที่จะให้คำปรึกษา และให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานของ Zerto แบบเจาะลึกในทุกเรื่องที่ลูกค้าต้องการเลย ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 353 8600 ต่อ 3210 หรือ 8432 หรืออีเมลที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ ติดต่อได้เลยครับ